สวัสดีครับนี่โทรจากที่ไหนครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับนี่โทรจากที่ไหนครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับติดต่อจากบริษัทเคอรี่นะครับ
อันนี้ ครับผม
ครับอ่าพอดีว่าตรงนี้จะติดต่อเข้ามาแจ้งเรื่องพัสดุของคุณณัชชานะครับ ที่ทำการจะส่งพัสดุไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ พอดีว่าพัสดุชิ้นนี้ไม่สามารถทำการจัดส่งได้ครับผม
อ๋อครับผม มันมันติดปัญหาอะไรครับพัสดุชิ้นนี้ครับ
ตรงนี้คุณพี่เอง พอดีว่าพัสดุชิ้นนี้เนี่ยมีสินค้าต้องห้ามที่ทางบริษัทขนส่งเขาห้ามส่งนะครับ
อ๋อ อ๋อมันมันมันพอ
ตรงนี้คุณพี่เอง
พอพอที่จะสแกนได้ไหมครับว่ามันเป็นสินค้าอะไรต้องห้ามครับ
อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นการจัดส่งพวกพาสปอร์ตบัตร เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีธนาคารนะครับ
อ๋อ ส่งส่งไปไหนครับส่งไปไหนครับ
ตรงนี้คุณพี่เอง ส่งไปที่อุบลราชธานีครับ
อ๋อส่งไปที่อุบลนะครับ แล้วมันต้องมันมันต้องมันเป็นมันเป็นสินค้าต้องห้ามยังไงครับพาสปอร์ตเนี่ยพาสปอร์ตมันไม่ได้ต้องห้ามนะครับ
ครับ อันนี้คือได้
สามารถส่งได้ตามกฎหมายครับพาสปอร์ตครับมันต้องห้ามยังไงครับ
คือคุณลูก คุณคุณลูกค้าเข้าเข้าใจคำว่าตรงนี้เนี่ยมันส่งเยอะเกินที่ทางคนส่งเขาเนี่ยกำหนดไว้ครับ
แล้วแล้วคุณคุณขนส่งเขารู้ได้ไงครับขนส่งเขารู้ได้ไงว่าส่งเยอะเกินครับ
เข้าใจไหมครับ อ๋ออันนี้เราไม่ทราบครับคุณไปแจ้งความเอาเองครับถ้าอยากจะทราบเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม ได้ได้เดี๋ยว ได้ครับได้ครับ
พัสดุจะอยู่ที่จังหวัดตากครับผมไม่ได้อยู่ที่ผมครับ
อ๋อครับผมครับผม ได้ครับเดี๋ยวผมไปแจ้งความว่าคุณเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับอ้างขนส่งครับเคอรี่ครับสวัสดีครับ
อ่า